ล่าสุดค่ะทางด้านของ GULF นะคะได้ผนึกวิศวะจุฬาให้ความรู้พลังงานสะอาดแก่เยาวชนค่ะในโครงการ Envi Mission ภารกิจรักสิ่งแวดล้อมปีที่ สี่ ค่ะ บริษัท GULF Energy Development จำกัดมหาชนหรือ GULF สนับสนุนกิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการหรือ Boot Camp ในโครงการ Envi Mission ภารกิจรักสิ่งแวดล้อมปีที่ สี่ Decode the Pipeline Electrify the Future รวมพลังคิดฝ่าวิกฤตพลังงาน จัดโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คุณสมิทธพนมยงค์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานบริหารสินทรัพย์ ธุรกิจในเครือและการลงทุน บริษัท GULF Energy Development จำกัดมหาชน ได้ร่วมเป็นวิทยากรแชร์ความรู้เกี่ยวกับธุรกิจไฟฟ้า และการปรับตัวสู่พลังงานทางเลือก รวมถึงทิศทางธุรกิจของกลุ่มบริษัท GULF ที่จะมุ่งสู่พลังงานสะอาดโดยในครั้งนี้ GULF ได้ร่วมจัดฐานพลังงานสะอาดและส่งตัวแทนวิศวกรจากโรงไฟฟ้าหนองแซงในกลุ่มบริษัท GULF ให้ความรู้และตอบข้อซักถามเรื่องกระบวนการการผลิตไฟฟ้าพลังงานชีวมวล เพื่อให้นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการนำความรู้ไปต่อยอดโครงงาน พร้อมจัดกิจกรรม Virtual Cycling ชวนน้องๆปั่นจักรยานสะสมเชื้อเพลิงชีวมวลด้วยค่ะโดยที่ผ่านมา GULF ได้ตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมและดำเนินโครงการที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม เยาวชนและสังคมมาโดยตลอด เพื่อมุ่งให้เยาวชนตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติ และช่วยแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมในชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ
ทาง GULF เองก็มีโปรเจกต์ดีๆแบบนี้เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวลองติดตามข่าวสารกันได้ อาจจะมีบางโปรเจกต์นะครับที่เหมาะกับคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน